จะสื่อและทุกคนในอเมริกาเริ่มตื่นตัวขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย มันเป็นเวลาที่จะต้องผ่านไปหลายร้อยปีทีเดียว ว่าเหตุการณ์เหล่านี้หรือหลายพันปีที่เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นนักเทศน์คนนี้กำลังพยายามจะบอกว่าใช่หรือไม่ว่านี่คือสัญญาณตามพระวจนะพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์ วันนี้เรามาดูว่าเราจะมีชัยชนะ ในยุคท้ายนี้ด้วยความรู้ที่เราพยายามที่จะฟังจากพระวจนะพระเจ้า พี่น้องครับ ประการที่หนึ่งครับ เสียงเตือนจากคำพยากรณ์ของพระเจ้า เราต้องฟังดูเสียงเตือนจากคำพยากรณ์ของพระเจ้าเสมอ คริสเตียนที่จะรู้เขารู้เรา พี่น้องบอกคนข้างๆครับรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เราต้องรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นและเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรด ให้ล่วงหน้าโดยคำพยากรณ์ พี่น้องครับพระคัมภีร์นั้นศักดิ์สิทธิ์และพระคัมภีร์สำเร็จมากมาย พระคัมภีร์พูดถึงเหตุการณ์มากมาย หลายพันปีที่ผ่านมาเช่นเหตุการณ์ของเรือนโนอาห์ ในสมัยเราเมื่อเทคโนโลยีดีขึ้นเราค้นพบซากเรือโนอาห์ พระคัมภีร์ได้พูดถึงเหตุการณ์ของการที่ชนชาติอิสราเอลสองล้านคนเดินข้ามทะเลแดง และบัดนี้เมื่อเทคโนโลยีดีขึ้นเราค้นพบซากของม้ารบของอียิปต์ที่จมอยู่ในทะเลแดงจำนวนมหาศาลและกระดูกของคนตายมากมาย พระคัมภีร์ได้พูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างและบัดนี้แม้แต่โสโดมและกโมลาเมืองที่ถูกเผาด้วยไฟกำมะถันจากสวรรค์ และเมื่อเทคโนโลยีดีขึ้นในปัจจุบันเขาค้นพบ เมืองที่เต็มไปด้วยกำมะถันและเป็นเมืองโสโดมกโมลา พี่น้องที่รักครับ พระคัมภีร์ไม่ใช่หนังสือนวนิยาย พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า มีประโยชน์ในการตักเตือนแก้ไขมีประโยชน์ในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพลับพร้อมที่จะทำการดีในยุคสุดท้าย วันนี้พระคำของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกว่าเสียงเตือนจากคำพยากรณ์ของพระเจ้าเราจึงต้องเข้าไปดูพระคัมภีร์ว่าคำพยากรณ์ของพระเจ้ามีมากมายมัทธิวยี่สิบสี่ข้อสี่สิบสี่ได้เตือนเราบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมากมายในโลก เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้ เพราะในโมงที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนั้น บุตรมนุษย์จะเสด็จมา คำพยากรณ์ของพระเจ้าอันหนึ่งที่คริสเตียนต้องยึดไว้ทุกวันและเพื่อจะเตือนสติเราในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นแต่เช้า พระคำของพระเจ้าเตือนเราบอกว่าท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้เสมอพี่น้องบอกคนข้างๆเตรียมพร้อมหรือยัง
เตรียมพร้อมหรือยัง
วันนี้ท่านเตรียมพร้อมหรือเปล่าพร้อมแน่นอนเพราะเรามาอยู่ที่โบสถ์เอเมนไหมครับแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เราทำอะไร วันวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราจั่วอยู่ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เราไม่ได้นึกถึงพระเจ้าเพราะว่าไม่ใช่เป็นวันของพระเจ้าเป็นวันของเราบ้างล่ะ เราให้พระเจ้าไปหนึ่งวันอีกหกวันเป็นของเราพระเจ้าอย่ามายุ่งขอร้องขอร้อง เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เราก็เป็นคนดี พอวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็ไม่ใช่วันของพระองค์อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งขอร้องเป็นวันของฉัน บางวันก็เป็นของภรรยาบางวันก็เป็นของลูกบางวันก็เป็นของเพื่อน สรุปสุดท้ายอีกวันก็เป็นของมาร ทุกวันเป็นของพระเจ้าเอเมน พระคัมภีร์ตอนนี้มัทธิวยี่สิบสี่ สี่สิบสี่บอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้เพราะในโมงที่ท่านไม่คิดไม่ฝันบุตรมนุษย์จะเสด็จมา เราต้องเฝ้าระวัง สิ่งที่คริสเตียนต้องทำคือดำเนินชีวิตในความเชื่อตลอดเวลา พี่น้องช่วยบอกคนข้างๆดำเนินในความเชื่อตลอดเวลา พี่น้องผมเคยใช้คำพูดหนักๆกับท่านว่า คริสเตียนแท้ของพระเจ้าต้องถูกคนบางคนต่อว่าอย่างรุนแรงว่าท่านบ้าพระเจ้าไปแล้ว ถ้าใครว่าท่านว่าท่านบ้าพระเจ้าไปแล้วแปลว่าท่านเป็นคริสเตียนแท้แน่นอน
เอเมน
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 เพราะว่าคนที่เป็นคริสเตียนแท้ต้องดำเนินชีวิต หายใจเข้าหายใจออกเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมน
เอเมน
เขาต้องดำเนินชีวิตหายใจเข้าหายใจออกเป็นพระคำของพระเจ้า เขาต้องดำเนินชีวิตอยู่ในพระคำเป็นอย่างที่พระคัมภีร์สอนเขาทุกวันเอเมน เขาต้องอยากพาเพื่อนมาโบสถ์เขาต้องอยากพาญาติมาโบสถ์เพราะเขารู้ความจริงว่าจะมีวันหนึ่งที่พระคริสต์เสด็จมาวันหนึ่งที่โลกนี้จะต้องเข้าสู่สภาวะความยากลำบากจนมนุษย์ไม่สามารถทนได้ต้องมีพระเจ้าเท่านั้นที่ปกคุมเขาเหล่านั้น เป็นวันที่หายนะของโลกเป็นวันที่เรียกว่ากาลียุคเป็นวันที่เราเรียกกันว่ายุคสุดท้าย และไม่มีใครอยากเห็นพ่อเห็นแม่เห็นลูกเห็นหลานเห็นเพื่อนของตนที่อยู่ในเวลานั้นและไม่ได้รับความรอดและเขายืนอยู่และเขาเห็นคนบางคนที่เขารักต้องตายไปต่อหน้าต่อตาต้องรับความทุกข์ทรมานเหล่านั้นเขาจึงพยายามที่จะพูดเรื่องพระเจ้าเขาจึงพยายามที่จะชักชวนเขาจึงพยายามบังคับบังคับบังคับบางครั้งบังคับเลย เพราะว่าเขารู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากที่คนที่เขารักจะต้องรู้ เอเมน เราต้องดำเนินชีวิตบนความเชื่อคริสเตียนที่รักข้าพเจ้าอยากบอกว่าอย่าเสียใจถ้าใครว่าท่านบ้าพระเยซู ข้าพเจ้าอยากจะบอกท่านว่าแท้จริงผู้ที่เชื่อพระเจ้าจะต้องรับการข่มเหงในยุคสุดท้าย เพราะว่าเราต้องลุกขึ้นแล้วประกาศและเป่าแตรและบอกคนทั้งโลกบอกว่าพี่น้องทั้งหลายที่ยังไม่รู้จักพระเจ้ามีพระเจ้าองค์หนึ่งที่จะช่วยท่านได้และบางคนจะลุกขึ้นบอกว่าไอ้บ้า เอเมน เรายินดีจะเป็นไอ้บ้า ถ้าหากว่าเราเป็นไอ้บ้าที่ทำตามเสียงที่พระเจ้าตรัสไว้และเตือนเราเอเมน พี่น้องที่รักครับคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด อย่าไปโกรธคนที่ด่าเราอย่าไปโกรธคนที่ไม่เข้าใจแต่จงพยายามอดทนต่อไปที่จะทำให้เขาเข้าใจจงมีสติปัญญาในการประกาศจงมีสติปัญญาในการเชิญชวนจงมีสติปัญญาในการพูดกล่าวพระวจนะพระเจ้าพระกิตติคุณของพระเจ้าจงมีความอดทนต่อคนคนนั้นเอเมน จนกว่าเขาจะรอด พี่น้องเมื่อเขารอดวันหนึ่งเขาจะขอบคุณท่าน เอเมนเรื่องของลาซารัสกับเศรษฐีก็เป็นอุทาหรณ์ ดังนั้นสิ่งแรกก็คือเราต้องเข้าใจคำพยากรณ์ เราต้องเตรียมตัวผ่านคำพยากรณ์มากมายของพระเจ้า มาระโกบทที่สิบสามข้อสามสอง สามเจ็ด แต่วันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้เลยถึงบรรดาทูตสวรรค์หรือพระบุตรก็ไม่รู้ รู้แต่พระบิดาองค์เดียว จงเฝ้าระวังและอธิษฐานอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เหมือนเจ้าของบ้านคนหนึ่งที่ออกไปจากบ้านไปทางไกล มอบอำนาจให้แก่บ่าวทุกคน และให้รู้การงานของตนว่าหน้าที่อะไรและได้สั่งนายประตูเฝ้าบ้านอยู่ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่เพราะท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่ จะมาเวลาค่ำเวลาเที่ยงคืนเวลาไก่ขันเวลารุ่งเช้า จงเฝ้าระวังอยู่กลัวกลัวว่าจะมาฉับพลันและจะพบท่านนอนหลับอยู่ในโบสถ์ ในโบสถ์ที่ผมเติมเอานะครับ ซึ่งเราบอกพวกท่านเราก็บอกคนทั้งปวงด้วยว่าจงเฝ้าระวังอยู่เถิดอาเมน
อาเมน
พี่น้องชีวิตของท่านวันนี้ท่านเฝ้าระวังอยู่หรือเปล่า ท่านปล่อยปละละเลยการเวลาของชีวิตให้หมดไปวันๆโดยไม่ได้สนใจเรื่องคำพยากรณ์ของการเสด็จมาหรือไม่ ท่านสนใจกับธุรกิจการงานของท่าน หน้าที่การงานของท่านเพียงอย่างเดียวหรือไม่ พี่น้องชีวิตของเราไม่ได้มีความสำคัญเรื่องเดียวคือปากท้อง ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่ความสำเร็จเรื่องเงินทอง เพราะว่ามีคนที่มีเงินทองท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด มีคนที่มีเงินมากมายแล้วต้องทนทุกข์กับการเหมือนกับเฝ้าสมบัติของตน พี่น้องที่รักความจริงพระวจนะพระเจ้าบอกกับเราชัดเจนว่า ให้พี่น้องดำเนินชีวิตอย่างผู้ฉลาด ผู้ที่มีสติปัญญาความรู้กับสติปัญญาเป็นคนละเรื่องกัน คนมีความรู้ท่วมตัวเอาตัวไม่รอดก็มี